Hello，大家好，今天我们煮什么，妈妈？
那个虾 petai，虾米 petai。
虾米 petai。
放蒜米，放蒜米，放咖喱粉。
อันนี้แม่ย่าจะทำผัดสะตอกุ้งแห้งนะเจ้า
要炒一炒它。
อันนี้คือกุ้งแห้งนะเจ้า เอามาตำให้ละเอียด
来，然后哦，เจ้า 炒到它香香了是，
臭豆 ภาษาจีนกลางเรียก 臭豆。
炒它，你看，有这样子。
臭豆ก็คือสะตอนะเจ้า เจ้า ผัดแบบนี้นะเจ้า
ผัดสะตอ
ปักไตนี่มาลายหัว มาลายหัวปักไตเหรอ
Petai 啊，petai。
ภาษามาลายูเรียกปักไต สะตอ ภาษาจีนกลางเรียก 臭豆 สะตอ
哎呀，忘记拿点上来给阿弟。
นี่นะเจ้า คนจีนเปิ้นจะกิ๋นแบบนี้นะเจ้า สะตอผัดกุ้งแห้งเจ้า
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง 咖喱粉、蒜米。
ใส่ผงกะหรี่นะเจ้า นิดนึง เครื่องแกงกะหรี่นะเจ้า จะครบรสแล้วเจ้า บ่ต้องใส่อย่างอื่นแล้วเจ้า นี่นะเจ้า สะตอผัดกุ้งแห้ง 臭豆，臭豆炒蒜米啊。
蒜米、咖喱粉。
蒜米、咖喱粉。咖喱粉ก็คือผงกะหรี่ 蒜米ก็คือกุ้งแห้งนะเจ้า 臭豆ก็คือสะตอ ปักไต ปักไตก็คือภาษามาลายูนะเจ้า สะตอ คนจีนเรียก臭豆 คนมาลายูเรียกปักไต
我们华语叫臭豆。
华语叫臭豆。
臭豆。
มาลายหัวเจ้า
Petai。
ปักไต ภาษามาลายูเรียกปักไตเจ้า ภาษาจีนเรียก臭豆
很烧很烧，来来，我拿进去。
นี่นะเจ้า นี่เจ้า หน้าตาน่ากิ๋นก่อเจ้า เดี๋ยวเจ้ามา
请多多支持哈。这是讲便饭哦，便菜，你看随便哦，就是这样子煮。我的孩子很喜欢吃的。
เจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า
多多支持。
นี่เจ้า ผัดสะตอกุ้งแห้งนะเจ้า จ้า 什么 妈妈讲华语？
加那个虾米、
虾米、
蒜米、
蒜米。
还有那个咖喱粉。
咖喱粉 มีกุ้งแห้ง มีสะตอ แล้วก็มีผงกะหรี่นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า